ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะมื้อนี้แอดก็มีสายด่วนเนาะค่ะจากอิสราเอลเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้แนวทางมา ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะสายด่วนๆเลยนะคะงวดที่แล้วเนาะค่ะ ของสายอิสราเอลเนาะค่ะพี่น้องก็ให้นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้ล่างเนาะค่ะเจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้องเจ็ดสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองเนาะค่ะแต่สามสองนี่ไปออกบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแต่ว่างวดนี้เนาะค่ะ ของสายอิสราเอลเนาะค่ะให้มาบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบอกว่าให้มาบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้มาแบบเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องบ่หลายหางค่ะพี่น้องงบหน่อยดูด่วนเลยค่ะพี่น้องค่ะ เด็ดคืองวดที่แล้วบ่เนาะค่ะพี่น้องกะสามสองตรงๆเนาะค่ะแต่ว่า สามสองนี่ไปออก บนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่าถ้า พี่น้อง เอฟ ซี คนไหนที่ว่าเล่นบนเล่นล่างจังซี่ก็อาจจะถูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่ ของสายด่วนอิสราเอลเนาะค่ะก็ให้เน้นล่างอย่างเดียวเนาะค่ะแต่ก็ไปออกบนเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อพี่น้องที่ว่า บนล่างอย่างสิเนาะค่ะก็ ถูกเนาะค่ะพี่น้องแต่งวดนี้เนาะค่ะ ให้มาแบบบนล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะค่ะส่งมาแบบด่วนๆเลยค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วนี่ส่งมาเนาะค่ะก็แบบด่วนคักอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะงวดนี้ก็เออก็ยังให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโอกาสจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสิเด็ดแค่ไหนนั่นเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะนี่เนาะค่ะก็ดู งวดที่แล้วเนาะค่ะของหนึ่งกันยาของสายด่วนอิสราเอลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ล่างเนาะค่ะให้เจ็ดสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองเนาะค่ะเน้นที่เจ็ดสาม สามหนึ่งเนาะค่ะ แต่หวยออกสามสองบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเน้นไม่ต้องกลับอีกทางหากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ บนล่างจังซี่ก็อาจจะถูกเนาะค่ะพี่น้องตรงๆไม่ต้องกลับอีกทางหากเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่งวดนี้เนาะค่ะ ให้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องส่งไลน์มาแบบด่วนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ส่งไลน์มาให้แบบด่วนๆเลยค่ะพี่น้องแอดก็ได้เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสิเด็ดแค่ใดนั่นก็ คอยไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ของ งวด หนึ่งกันยายนเนาะค่ะพี่น้องค่ะออเดิร์ฟเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่งวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้มาลุ้นกันเลยเนาะค่ะ งวดนี้มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ สายด่วนจากอิสราเอลเนาะค่ะพี่น้อง สิบหกกันยายนค่ะ นะคะพี่น้อง ค่ะจะเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ค่อยไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะเข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ งวดนี้ให้บนล่างเลยค่ะของอิสราเอลเนาะค่ะสายด่วนอิสราเอลเนาะค่ะ มีเลขวิ่งอีกทางหากเด้อค่ะพี่น้อง กับสอง เอาค่ะ ของสายด่วนอิสราเอลเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแอดก็ขอฉีดเส้นก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขีดเส้นก่อนเนาะค่ะ วิ่งเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะสาย วิ่งสายจวดเนาะค่ะอย่าพลาดเด้อค่ะ เด่นทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งกับสองค่ะ ค่ะงบน้อยก็ดูด่วนเด้อค่ะพี่น้องอย่าพลาดเนาะค่ะ ของสายอิสราเอลเนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะจับคู่เนาะค่ะพี่น้อง จับคู่เนาะค่ะ เอาค่ะพี่น้องเห็นกันบ่เนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะ เนาะค่ะกะไฮมาสี่หางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มาลุ้นกันเนาะค่ะว่า เซียนอิสราเอลเน้นให้ตัวไหนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมาลุ้นกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สิบหกกันยายนเนาะค่ะ สายด่วนอิสราเอลเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะพี่น้องวิ่งหนึ่งกับสองเนาะค่ะจับคู่ให้คือสองหนึ่งหกหนึ่งสอง เก้าสองเจ็ดเนาะค่ะ มาลุ้นกันว่าเซียนอิสราเอลเน้นให้ตัวไหนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ จะได้ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ทันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ งบน้อยนะคะงบน้อยดูด่วนเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งบน้อยดูด่วนเนาะค่ะ ไม่ต้องกลับเด้อค่ะพี่น้อง เป็นอิสราเอลเน้นไม่ต้องกลับค่ะ ไม่ นี่เนาะค่ะ เน้นว่าไม่ต้องกลับอีกต่างหากเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ งวดนี้ได้มาแบบ ด่วนเลยล่ะค่ะได้มาไวอีกต่างหากเนาะค่ะเพื่อพี่น้องสิได้ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สายด่วนจากอิสราเอลเนาะค่ะก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เป็นงวดที่สองแล้วเนาะค่ะที่ให้มาเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วนี่ก็เขาเนาะค่ะนี่ออเดิร์ฟเก่าเนาะค่ะเอาอันนี้ไปดูอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะค่ะของวันที่หนึ่งกันยายนเนาะค่ะสายด่วนอิสราเอลเนาะค่ะให้มาล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสามสามศูนย์สามหนึ่งสามสองเนาะค่ะเน้นไม่ต้องกลับเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แต่งวดนี้เนาะค่ะ แต่งวดนี้ให้แบบบนล่างมาเลยเนาะค่ะ ให้บนล่างเลยค่ะวิ่ง หนึ่งกับสองเนาะค่ะเด่นที่กระเด็นหนึ่งกับสองเนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะ เด่นเนาะค่ะแอดก็ได้เอา ปากกานั่นให้แล้วเนาะค่ะตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องจับคู่นะคะมีสองหนึ่ง หกหนึ่งสองเก้าสองเจ็ดเนาะค่ะ ไม่ต้องกลับเนาะค่ะเด่นที่ หกหนึ่งสองเจ็ดค่ะ สายด่วนเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ได้มาเร็วที่สุดเลยค่ะพี่น้องค่ะไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะสายด่วนอิสราเอลก็ฝากมาเป็นแนวทางเนาะค่ะเพื่อที่สิให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก่อนจะลงทุนกับวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิเคราะห์เบิ่งใช้สติเนาะค่ะกับพิจารณาเบิ่งบ่แม่นว่าแอดเอามาลงให้จะได้ให้พี่น้อง บังคับให้พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องแอดไม่ได้บังคับนะคะแอดเอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะให้ เสี่ยงจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ ค่ะจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบก็ได้เนาะค่ะก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสายด่วนจากอิสราเอลเนาะค่ะมาแบบด่วนๆเลยบนล่างเลยพี่น้อง ค่ะเน้นเม็ดเดียวแข็งๆเนาะค่ะสอง บนล่างเนาะค่ะบนล่างเม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้องไม่ต้องกลับเน้นไม่ต้องกลับเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะวิเคราะห์เบิ้งเนาะค่ะพี่น้องใช้สติดีๆก่อนจะลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ